มาทำขนมครกกันค่ะ ขนมครกโบราณนะคะ ทำเสร็จแล้ว ต้องจิ้มกับน้ำตาลทรายนะถึงจะอร่อย พี่น้องเจอกันค่ะ ก็หากิจกรรมอะไรสนุกสนุกทำกันนะคะ วันนี้ทำขนมครกกันค่ะ อร่อย สนุกกันมากเลยค่ะ หยอดขนมครกนะคะ นี่หยอดแป้งลงไปก่อน ในแป้งนี้ผสมกะทิไปด้วย แล้วก็หยอดกะทิตามนะคะ แค่นั้นไม่ได้ใส่ผักไม่ได้ใส่อะไรเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาจิ้มกับน้ำตาลทรายกันนะคะ หรือทานแบบนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าใครชอบหวานก็จิ้มน้ำตาลทรายนะคะ คิดถึงตอนเด็กๆค่ะ ขนมครกโบราณนี่แหละค่ะ เป็นแบบนี้ อร่อย ใส่น้ำมันใส่กะทิเยอะนะคะ จะมันๆ อร่อยอร่อย หยอดแป้งแล้วหยอดกะทิแล้วปิดไว้ค่ะ ค่ะ อันนี้ที่ทำเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็ได้ประมาณนี้ค่ะ